แบบ interior อีกครั้งหนึ่ง อันเนี้ยก็คือเป็น Product ที่ 3 ของเราที่จะมาเปลี่ยนแปลงในช่วง 2 ปีนี้ค่ะ ก็เป็น Service Design Service Solution
นั่นก็คือความแตกต่างเพราะเหมือนเรารู้เรียนรู้ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำแล้ว
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นก็ให้จบแล้วตั้งแต่แบบมาปรึกษาฉันแล้วฉันก็จะจบยัน
ได้
styling ให้เธอเลยทุกอย่างเลยรวมถึงตัวเฟอร์นิเจอร์ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหรือว่าอยากจะเปลี่ยนผ้า อย่างเช่นว่าที่เรียนเราก็จะเน้นว่าเห็นว่าเราอาจจะเน้นในเรื่องเอาโทนสีขาวหรือสีที่เข้าง่ายค่ะ
เออ
แต่จริงๆเราก็จะมี solution ที่จะสามารถเปลี่ยนผ้าให้ลูกค้าได้ สมมติว่าเจอลูกค้าที่แบบเฮ้ยอยากได้โซฟาเหลืองอะแต่ที่นี่ไม่มีอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถเปลี่ยนให้ได้ ซึ่งก็ใช้ผ้านำเข้าที่เอาก็เลือกได้ผ้าสำหรับคนที่ต้องการ durability มีลูกมีสุนัข หรือมีแมว หรือว่าคนที่ต้องการ luxury อยากจะเปลี่ยนเป็นหนังเลยค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรามี know how อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะเป็น one stop solution ให้ค่ะ
อืมใช่ครับแต่ถ้าปรับเป็นผ้าสีเหลืองแบบนั้นต้องเข้าคำถามต่อไปแล้วครับ Add Play to Space ใช่ไหมฮะ ครั้งนี้คือ QD Selected เนี่ยก็คือ จะเป็นว่าสะท้อนถึงไลฟ์สไตล์การแต่งบ้านคือในรูปแบบไหนครับอันนี้ให้สนุกสดใสยิ่งกว่าเดิม
คือ Add Play to Space อย่างที่บอกอะค่ะ รู้สึกว่าโชว์รูมเนี้ยจะเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลย เพราะว่าตอนที่เราทำดีไซน์เราก็ปรึกษากับทางคุณใหม่เยอะมาก
ครับ
เราคิดซะว่าเราทำแบบ retail space เนาะแล้วก็ทำ design journey ในนี้ ซึ่งในเนี้ยก็จะถูกแบบแบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนที่มีหลาย ๆ โซนด้วยกัน แล้วก็แม้กระทั่งจะมีบางห้องเนี่ยที่เป็นเราเรียกว่า QD Studio นะคะ
ครับ